นะขยับออกเลยพี่น้องขยับออกเลยนะครับ ขยับออกนะครับ ขยับออกเลยขยับออกเลย
23 23 23
ทุกจุดทุกมองทุกฟัง นะเรียบร้อยแล้วนะครับเชิญ
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานบอกกล่าวแม่นางน้อยธรณี ลูกหลานทีมงานก้องฟ้า จากพ่อวังเมืองยโสธร นำมาสู่เพื่อชัยชนะขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆขอทีมงาน พระเอกใหญ่ก้องฟ้าจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป ไปลูกไป ที่ลี่เลย การเดินทางเนียบมากๆล่างไปลูกล่างไป ล่างไป โยก สมควรแล้วแกเวลา
แก่ทาง